ลาสสิกครับ
สวยตรงไหน
โอ้
ปั่นปั่นปั่น
สุดยอดจริงๆครับท่านผอเจ๋งครับหมายเลขสี่สิบสองยิงอีกแล้วครับเวลาเหลืออีกเยอะครับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวมีประตูเกิดขึ้นแน่นอนครับ โอ้ คู่นี้เก้าประตูเลยนะ
เก้าแล้วนะ
เก้าประตูแล้วครับ โอ้ตอนนี้ ไม่แน่แล้วครับ เวลาที่เหลือครับ ตอนแรกเห็นทีแรกนี่นึกว่าไม่ได้เลยนะครับแบบอาจจะโดนเยอะนะครับ บอลอยู่ที่ผอเจ๋งอีกแล้วครับโอ้โหผอเจ๋งนี่แรงดีมากนะฮะ แล้วยังไงโอ้โหเตะติดอยู่ครับ โอ้โหครูสมดิตยังไงยังได้อยู่ครับพี่นัทว่าไงพี่นัทว่าไงแล้วยังไงต่อไม่ไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่ผอเจ๋งครับผอเจ๋งครับชิปมาลูกนี้อ้าวครับผอหนุ่มลูกนี้เอ้ยไม่ใช่อะไรครับผอหนุ่มท่านบอกว่าตรงนี้มันล่มขอผมล้มไปสักหน่อยหนึ่ง <laughs> กินเวลาสักหน่อยหนึ่งครับ
ว่าแล้วครึ่งแรกไม่ใช่เหน่งไม่ไปไหนเลยเว้ย
<laughs> อยู่ในร่มอย่างเดียว <laughs> เอาแล้วครับห้าต่อสี่ครับโอ้โหแล้วเวลาผมบอกไว้เลยครับมีอีกนะอย่างน้อยสามประตูครับมีแน่นอนครับสามประตูครับเวลาที่เหลือครับเวลาเหลือเยอะมากครับ
มีมี
โอ้เอาแล้วครับ บอลจะที่วิทยาเองเฮ้ยยังไงเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ทำยากครับตรงนี้ แม่เกือบไปแล้วครับ ไอ้ต๋งต๋งต๋งกำหมัดทำไมตอนวิทยาเองได้บอลต๋งอ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่นะนึกว่ากำหมัดอะไรโมโหเลยว่า <laughs> เอาแล้วครับบอลอยู่ที่ผอเจ๋งครับอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหนี่ครับเหมือนท่านผอเจ๋งนี่มีความสุขมากครับกับการยิงประตูคลาสสิกคลาสสิกครับนี่ครับฟุตบอลเนี่ยมันมีอะไรให้เห็นเยอะครับ และภูสุประดิษฐ์แม่ยิงลูกนี้ยังไม่ผ่านครับประการหลังคนสำคัญครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับทีมนัดครับของผู้ใหญ่เหน่งครับธีริพลกรุ๊ปนะครับ นี่ที่สุสาธิการนี่ขนาดอาจารย์เด่นยังไม่ลงนะครับถ้าอาจารย์เด่นลงกองหน้านี่ผมบอกเลยครับอันตรายแล้วพอละเชนยิงลูกนี้แม่เกือบไปครับแม่ โอ้โห
โอ้ยจะเสมอมันแน่เลย
เกือบไปแล้วครับนี่ครับพอลาเชนครับประมาทไม่ได้ครับความเร็วท่านเร็วมากครับท่านพอลาเชนนี่จังหวะ speed ต้นนี่ไวมากครับ
อ้าวไอ้นี่ไง พวกทวีอ่ะ
อ่าแล้วจังหวะนี้สถานการณ์แหมยังไม่พ้นอะไรครับมาที่ครูเหินอีกครั้งหนึ่งครับครูเหินมองแล้วครับครูเหินมองแล้วครับขึ้นไปพี่เป๋าขึ้นไปครูเหินบอกพี่เป๋าขึ้นไปครูเป๋าบอกโอ้กูเป่าปากก็เหินเลย <laughs> ครูเอ็มยิงอีกแล้วแล้วก็พอลาเชนแม่เกือบไปครับจังหวะนี้ครับโอ้โห ผมบอกแล้วครับไม่แน่ครับเวลาที่เหลือนี่อาจจะมีเกิดขึ้นถึงสามประตูเลยก็ได้ครับ เอาแล้วครับ มาอีกแล้วครับครูเหินว่าไง ครูเหินเปิดบอลลูกนี้นึกว่าครูสุประดิษฐ์สูงสามสิบเมตรเลยครับ เปิดซะโด่งเจียว <laughs> เอาแล้วครับพี่อาลีเห็นฟอร์มการเล่นแบบนี้กูฝืนใจดีกว่าเอ็นฉีกเอ็นขาดช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเอาลูกชิ้นเอ็นเหน็บแทน <laughs> โอ้เอาแล้วครับพี่อาลีเนี่ยโอ้โหแข็งแกร่งมากนะ
ก็รู้เนี่ย
โอ้ตอนนี้ ไม่แน่แล้วครับ ทีมศึกษาธิการเนี่ยกำลังไล่บี้อยู่ครับ และเปิดมาว่านี้ไล่ของผู้รักษาประตูเอาแล้วครับได้บอลแล้วครับขึ้นมาแล้วครับครูเหินครูเหินต้องระวังแล้วมาที่พอหนุ่มพอหนุ่มว่าไงโอ้ยนิดเดียวครับเอาแล้วครับผู้รักษาประตูเอาแล้วครับมาดวลกันแล้วอะไรอะไรครับเจ็บครับโอ้
เจ็บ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 
นี่มันมีหลายสีจังวะ
เจ็บครับ และจะเป็นโอกาสให้ผู้ใหญ่เหน่งลงอีกไหมครับนี่มีผู้เล่นบาดเจ็บอีกแล้วครับ
ไอ้นี่ตัวล่างมั้ง
ใช่แล้ว
ไม่ตัวสูง
โซนโซนกลางโซนกลางพี่
อ่า
วันนี้โค้ชหลอดเนี่ย
ไอ้เนี่ยคิดในใจนะไอ้เหี้ยกูเหี้ยวเหรอออกอ่ะเนี่ย เอากูเหี้ยวเหรอ
โอ้กูเนี่ยสันโทรตามนี่ล่ะ
ใครนะ
ไอ้เหน่งบอกจะมาไม่เห็นมา
โอ้ย เอาเหี้ยอะไรกันมาไอ้เหน่ง
ไอ้ดำอ่ะไอ้สองอ่ะ
อ้าวไอ้เต๋อเต๋อบอกไปแล้วเนี่ย
ไอ้ดำบอกจะมาไหมเนี่ย
เออ
อีกแล้ว
บอลอยู่ที่
ไอ้เหี้ยลุ้นทุกนัดเลยสัส
ทีม ตอนนี้อยู่ที่ ทีมนิพนธ์กรุ๊ปนะครับมา ทำการปฐมพยาบาลอยู่นะครับ และผู้เล่นทีมนิพนธ์กรุ๊ปก็ไม่ได้มีใครดูเพื่อนนะครับก็ยืนคุยกันอยู่ในร่มนะต่างคนต่างดื่มน้ำกันบ้างนะ <laughs> อ๋ออ๋อมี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 แพทย์มาดูสวย ผมก็นึกว่านั่งคิวกันจังเพื่อนบาดเจ็บ
แพทย์หลอด แพทย์หลอดแพทย์หลอด
ไอ้เมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดไม่มีการบาดเจ็บนี่อาจจะได้เห็นผู้รักษาประตูดวลกันนะครับบริเวณกลางสนามนะครับ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สี่ประตูต่อห้านะครับโอ้โหตอนนี้ และเวลาที่เหลือครับโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เตะมาแล้วครับตอนนี้ ทีมนิพนธ์กรุ๊ปครับ
เล่นไม่ไหวอย่าเล่น
บอลอยู่ที่อสโจ้ครับเปิดยามแล้วนี้แม่ มาถึง ทีม ศึกษาธิการครับไปแล้วครับกูเอ็มเอาแล้วครับกูเอ็มเอาไงตัดใจส่งให้พอหนุ่มพอหนุ่มโอ้ย เกือบไปครับแม่
ให้เอ็มมันยิงเองเข้า
ไม่มันกระดก
ยิงบ่อย
เป็นจังหวะบีบหัวใจนะครับ กองเชียร์ทีมศึกษาธิการขยับไปดูใกล้ๆได้นะครับจะได้ <laughs> จะได้ลุ้นใกล้ๆนะครับ
ๆเต๋อไปไหนเนี่ยจะบอกว่าลืมรองเท้า
แล้ว จังหวะนี้ว่าไง แล้ว
เอาเหินออกมาเล่นเนี่ย
ศึกษาธิการครูเอ็มยิงเอาตายยังไงต่อ
เอาก็ออกเหินก็ออกมาเล่นไง
ยังได้อยู่มาที่หมอเจ๋งแฮตทริกไหมหมอเจ๋งแม่นิดเดียวครับเอาแล้วครับตอนนี้ มาแล้วครับทีมนิพนธ์กรุ๊ปว่าไงทีมนิพนธ์กรุ๊ปยิงโอ้เอาไว้เหมือนเกือบไปครับแม่
เนี่ยไอ้เหินต้องออกมาเล่นเงี้ย ไอ้เหินออกมาเล่นเงี้ย
ผู้รักษาประตูนี่เล่นหวาดเสียวมากครับ
ได้
โอ้สัปดาห์นี้ครับก่อนเบรกหนีวันหยุดยาวนะครับนัดนี้จะเป็นการพัก นะครับจบนัดนี้น่าจะพักกันเลยครับหนีวันหยุดยาวนะครับ ที่ต่างประเทศนี่เขาเบรกหนีหนาวนะครับของเราหนีวันหยุดยาวนะครับให้นักกีฬาได้ไปทำหน้าที่นะครับกับครอบครัวนะครับ ครับเข้าพรรษาแล้วก็ บางคนอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าภูมิลำเนาเนี่ยบางบางท่านเนี่ยไม่ได้อยู่นครนายกนะครับหลายๆทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไนตี้นะครับที่เป็นทหารนะครับอยู่ต่างจังหวัดกันเยอะนะครับทีมศึกษาธิการก็มีนะครับผู้เล่นที่อยู่จากต่างจังหวัดนะครับก็อาจจะกลับภูมิลำเนานะครับ เอาละครับตอนนี้ครับ ทีมศึกษาธิการครับกำลังมีอีกหนึ่งฮึดฮึดนะครับอีกหนึ่งฮึดนะครับ ตอนนี้ครูกิติมาแล้วครับอาจจะเห็นประตูช่วงท้ายครับ อูครูกิติ ครูกิติขับรถเก๋งหรือว่าจรวดครับมาไวมากเลยนะตอนตัวหาผมอยู่ยังอยู่องครักษ์อยู่เลยนะครับ โอ้ เลยเห็นครูเหินเล่นในไลฟ์สดแล้วอดใจไม่ได้ต้องรีบมาครับ <laughs> เอาละครับขอเจ๋งยิงอีกแล้วครับแล้วไงเอ้ยลูกนี้บอลยาว ครูเป๋าว่าไงจะจะมงกับหลังนะครับครูเป๋า <laughs> โอ้เอาแล้วครับครูเป๋าว่าไงครับครูเป๋าของเราสีแดงนะครับครูเป๋า <laughs> โอ้เอาแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับผอกูเนี่ยครับผอละเฉียนไวมากนะครับแป๊บเดียวเขาวิ่งออกริมเส้นอีกแล้วครับส่งไม้แล้วครับครูเหิน ศึกษาธิการจะได้ประตูตีเสมอหรือทีมนิพนธ์กรุ๊ปจะได้ประตูขึ้นนำแม่ เกือบไปครับ แม่ เอาแล้วครับตอนนี้
เสมอจนได้ก็ดูแล้วเล่นอย่างนี้
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวใจเย็นๆครับ อีกนิดเดียวครับช่วงที่ครูกิติใส่รองเท้าอยู่ท่านพอละเชนอาจจะทำประตูได้ก็ได้นะครับต้องต้องมีเสี้ยววินาทีครับเดี๋ยวคอยดูครับ
เต๋อไปไหน
โอ้โห
เต๋อสองอ่ะ มาป่ะ
บอลอยู่ที่ ทีมศึกษาธิการครับครูเป๋าวันนี้ครูเป๋าโชว์ฟอร์มดีพอสมควรครับหลังจากที่โดนไปชุดหนึ่งสี่ลูกไปแล้ว <laughs> เริ่มตั้งหลักได้ครับจังหวะนี้พอเจ๋งยิงแล้วลูกนี้ครูสุประดิษฐ์โอ้ยแม่ครูสุประดิษฐ์เห็นบอลอยู่ในกรอบเขตโทษครับตัดสินใจเคลียร์ออกไปเลยครับเพื่อความปลอดภัยครับโอ้ ครูสุประดิษฐ์บอกเฮ้ยผมนึกว่าฝั่งตัวเองเตะออกไปก่อนครับเพื่อความปลอดภัย แล้วไปยืนตำแหน่งเข้าใจยืนด้วยนะครับยืนอยู่ในร่มด้วยนะครับ <laughs> เอาแล้วครับตอนนี้นิพนธ์กรุ๊ปเปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อ ถ้าใครจะมาเล่น
มาแล้วครับโอ้บอลเจ๋งนี่ถึงขั้นแบบ
มีคนมีสี่สิบมีของโจ้เองไม่มีไม่มีคนเลย
โอ้ฮอตว่ะ
เออ
ฟาวครับตรงนี้แม่
เดี๋ยวตามที่เครื่องนี่ฮอต
โอ้โหจังหวะบีบหัวใจแล้วครับช่วงนี้นะครับ
เหรอ
มีอะไร
เหลือเวลาแข่งขันที่เราเราไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับตอนนี้ และลูกนี้โอ้ย นี่ครับท่านวรเชนครับเกือบทำประตูได้ครับตรงนี้แหมชนเสาครับนิดเดียวครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดครับ เปิดไปลูกนี้เอ้ามาเข้าทางที่บนกรุ๊ปว่าไงแม่ครูเป๋ายังยืนพื้นที่ได้ดีอยู่ครับ และทีมศึกษาธิการได้ขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้มาที่ครูสุประดิษฐ์เอาแล้วครับครูสุประดิษฐ์มองแล้วครับจังหวะนี้ครูสุประดิษฐ์พาไปแล้วครูสุประดิษฐ์เปิดไปพอหนุ่มแม่ลูกนี้นิดเดียวครับ
มีไอ้เต้
แม่ เกือบไปครับ
ไปไหน
จากเกษมอ่ะ
บอลอยู่ที่
สองสาม
วัสันครับมาที่หมายเลขสามสิบเก้าครับพี่หน้องเอ้าจ่ายบอลพลาดครูกิติครูกิติตัดสินใจยิงแม่
ห้าห้าคน
เกือบไปครับ
เออ
แรงขายังดีอยู่ครับครูกิตินี่มาใหม่ครับ ผู้รักษาประตูแม่เล่นกับเวลาแล้วครับทีม นิพนธ์กรุ๊ปครับจะหนึ่งแต้มสามแต้มหรือศูนย์แต้มครับเวลาที่เหลือนี่
บอกแล้วโอ้โหไม่ตังเข้าได้ง่ายหรอก มันไม่ใช่เรื่อง
ออกได้ทั้งหมดครับผลการแข่งขันออกได้สามทางครับ
เฮ้ย พูดติดตลกว่าเข้ามาสว่ได้เว้ยไอ้เหี้ย
บอลอยู่ที ตาลครับสันติเปิดตรงนี้แม่
ไม่ใช่ง่ายๆนะ
เอาแล้วครับครูเหินมาแล้วครับเลี้ยงบอลขึ้นมาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเขาคัดโควต้าแล้วเนี่ย
ครูเหินมองหาเพื่อนแล้วครับแล้วก็ส่งไปที่ครูกิติมาแล้วครับ
มันก็บอกโอ้ โอ้โห
ตัวลุกคนสำคัญของทีมอีกหนึ่งท่านครับครูกิติดึงบอลหลอกเอ้าไม่ผ่าน
ไม่ได้เราต้องรับปากเสร็จแล้ว
ยังไงแล้วยังไงยิงไกลไหม โบพี่โบว่าไงตรงนี้โอ้
โอ้เข้าเฉย
นี่คือทีเด็ดครับลูกยิงไกลครับทีม
แน่นอน
นิพนธ์กรุ๊ปครับได้ประตูขึ้นนำนะครับเป็นหกประตูต่อสี่ครับ
โรยดี
ไม่เห็นมีใครไอ้ลุยก็ไม่อยู่
เล่นอยู่แล้วไหนเนี่ย
ลุง
ทีมศึกษาธิการนี่ทำท่าจะ
ไอ้เน่งบอกจะมากูเจอมันดิ
ตีเสมอได้ครับ
เจอที่ไหน
บ้านเหรอ
วันเนี้ยเหรอ
เออ
แต่เวลายังเหลือครับ
โทรแล้วมันไม่รับเลยไอ้เหี้ย
เวลายังเหลือครับ
โต๊ะสนุกอะ
ไม่ต้องห่วงครับศึกษาธิการ
โต๊ะสนุกอะ
ยิงลูกนี้โอ้โหนี่ครับ
อยู่บ้านแล้วอยู่โต๊ะ
โต๊ะสนุกนู่นน่ะ
กองหลังคนสำคัญครับของทีม
ไปกับตาชัยบอกว่าจะมาบอกไปปะเนี่ยบอกมาบอกไปดิ
นิพนธ์กรุ๊ปครับหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ อ๋อวันนี้ขาดบัดดี้ครับขาดหมายเลขเจ็ดครับอาจารย์กุ้งนะ
มีห้าคนเล่น
เหรอ
ครับของทีมนิพนธ์กรุ๊ปนี่เหลืออาจารย์กุ้ง
มาดิเหี้ยเตะบอลเนี่ย
แล้ววันนี้นะเทิดไม่มาด้วยครับเทิดศักดิ์นะครับ
กำลังไปเหี้ยเร็วอีกสิบนาทีเตะแล้วเนี่ย
บอลที่คุณสุประดิษฐ์ สุประดิษฐ์ส่งมาให้ครับบอลหนุ่มบอลหนุ่มตรงนี้ได้ไหม
เสื้อสีดำอ่ะ เร็วๆเออ
ไม่ได้แล้วครับ
อ่ะใครเด้ง
บอลอยู่ที่ครูสุประดิษฐ์แล้ว
เออ
ไอ้สองอ่ะ
เปิดไปลูกนี้แหม
เต๋อไอ้สองมาเปล่า
ไม่มีใครครับครูเป๋าทำไง
โทรไม่รับบอกมันแล้วมันเจอกันตอนบ่ายสองอ่ะ
หลังเข้าหลังเข้า
บอกเออ
บอลอยู่ที่
ดังก็ไม่รับ
มาอีกแล้วครับ ตอนนี้ครูเหินบอกแพ้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วครับต้องเติมเกมลุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออจริงน่าเบื่อเลยนะเว้ย
แล้วพี่โบนี่แกชอบยิงประตูไกลๆอย่างเงี้ยสวยๆเนี่ยเห็นมาหลายลูกแล้วครับ
ไม่เล่นก็ไม่อยาก
พอเจ๋งเนี่ยคืนไปที่ครูเอ็ม ครูเอ็มว่าไงครูเอ็มพาลุยขึ้นมาเอาแล้วครับครูกิติลูกนี้จับบอลยาวไปครับแม่ ทีมศึกษาธิการบอกว่า
ไอ้เสื้อมันเยอะจังวะ
เราไม่สนใจครับเรื่องผลการแข่งขันหรือว่าสกอร์ที่เกิดขึ้นครับเราสนใจเพียงมิตรภาพเท่านั้นเองครับเล่นบอลเพื่อออกกำลังกายครับ
เสื้อหมอเมาเนี่ยเฮ้ย หลายสีจังวะ
นี่ครับบอลอยู่ที่ทีมศึกษาธิการหมายแล้วครับครูเป๋าว่าไงครูเป๋าส่งไป
กี่นาที
มาแล้วครับครูเอ็มตัดสินใจยิงแล้วโอ้โหนี่ครับลูกยิงนี่น่ากลัวมากครับ
ไม่มาทัน ไอ้เหี้ยเน่ง
อันตรายครับถ้าบอลผ่านพี่นัทมานี่มีโอกาสเป็นประตูสูงเลยครับ
ไม่รู้แต่เสียง เหมือนเสียงใจด้วยอ่ะ
ตรงส
โอ้เอาแล้วครับ
นู่นน่ะบ้านโคก
ศึกษาธิการนี่มีโอกาสตีเสมอได้นะครับเนื่องจากว่าทีมนิพนธ์กรุ๊ปเปลี่ยนหมายเลขสี่ลงไปแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> มีโอกาสครับ โอ้เอาแล้วครับตอนนี้
โทรตามตั้งแต่ก่อนเตะมันเข้าไปโทรตามตอนนั้น
<coughs> ช่วงท้ายแล้วครับของครึ่งเวลาหลังครับ
เว้ยมันรับปากกันหมดแล้วไอ้เหี้ยที่แรกอ่ะ
มาดูว่า
ก็มันมันจะมาสนามยังไม่เห็นสนามต้องโทรแล้ว
คู่นี้ครับ ใครครับใครจะได้สามคะแนน
บอลมันหมดครึ่ง
ยังได้อยู่ครับทีมนิพนธ์กรุ๊ปยังไงแม่ และ
คนอื่นก็มากันหมดเว้ยกูนี่แม่งอะไรวะ
จังหวะนี้ทีมศึกษา มาที่ผอเจ๋งผอเจ๋งมาแล้วครับมาที่ครูสุประดิษฐ์
รู้แล้วไอ้เหี้ยมีให้เล่นก็ไม่เล่นกันเว้ย
ครูสุประดิษฐ์ส่งไปให้ครูเอ็มเอาแล้วครับระวังนะครับจังหวะนี้พอหนุ่มยิงโอ้โห
พอนั่นนะอยากจะไอ้สัตว์พอไม่มีอยากจะเล่นกันเว้ย
ยิงออกไปนิดเดียวครับ แม่จะหลอกยิงเสาแรกเลยครับ เกือบไปครับ
ไอ้สองมาก็ยังดี
ทีมนิพนธ์กรุ๊ปก็เล่นกับเวลาแล้ว
โตแล้ว
โทรแล้วไม่รับ
ครับตอนนี้
บอกมันแล้วมันก็เออเอออยู่
นี่ครับเล่นสั้นๆแล้วครับตอนนี้
โทรใหม่ล่ะ
แล้วอ้าวคืนไปที่ประตู ระวังนะครับระวังนะ ผู้รักษาประตูนิพนธ์กรุ๊ปนี่ฟอร์มเดียวกับอังเดโอนาน่าเลยนะครับ บอลอยู่ที่ขูเหินครับ เหินมาอีกแล้วครับ เอาไงครับศึกษาธิการ
ขามันหายยังไงสองเล่นได้เปล่า
มาจังหวะนี้ยังได้อยู่ที่ครูสุประดิษฐ์ครูสุประดิษฐ์ถึงไหมลูกนี้ ทีมนิพนธ์กรุ๊ปยังได้อยู่ครับนิพนธ์กรุ๊ป
ใช่บอกว่ามาบ่ายสามครึ่งนะ
บอลอยู่ที่ผู้รักษาประตูครับ โยนมาจังหวะเอ้าแม่เอาปีกข้างพักบอลทั้งนั้นครับตรงนี้และจังหวะนี้ศึกษาธิการมองแล้วก็เปิดย้อยย้อยมาครูกิติเกือบไปครับ
เปลี่ยนเบอร์หกไป
ผู้รักษาประตูเป็นอะไรครับเป็นลมนะฮะตอนนี้เป็นลมครับ ผู้รักษาประตูทีมนิพนธ์กรุ๊ปครับ
ตู้ท้าย
เออ
โอ
มายังอ่ะ
้
เออเออเอามาเลยเดี๋ยวเราไปแข่งแล้วเนี่ย
แข่งแล้ว
เริ่มแล้วเนี่ย
น้ำแข็งถุงเดิมมาอีกแล้วครับน้ำแข็งประคบครับ
ไปอ่ะ แข่งไหนตอนเนี้ย
ของทีมนิพนธ์กรุ๊ปครับ วันหลังเดี๋ยวผมบอกรถน้ำแข็งเอาลงให้กระสอบหนึ่งเลยครับเอาไว้ประคบอย่างเดียว
มีประตูนี่แล้ว
หกแล้วเอา ไอเด็กมาครบอ่ะ
ประคบได้ทั้งตัวเลยครับทั้งกระสอบ
โต๊ะเรา
ไอเด็กมาครบพอดี
มีนี่ปุ๊กใช่ไหม
เออกู
ทีมศึกษาธิการไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยว
แล้วเมื่อกี้
ผู้ผู้ตัดสินอาจจะทดประมาณสิบนาทีนะครับทดเวลาให้นะครับ
นัด
<laughs> ครูเป๋าบอกยังทดอีกเหรอครับ
ฮะ
เล่นครึ่งละยี่สิบห้าไม่พอยังทดอีกเหรอครับ
พี่เหน่ง
พี่เหน่งนครสวรรค์
โอ้เนี่ยนะครับ
พี่เหน่งไม่มาพี่เหน่งไม่
พี่เหน่งนครสวรรค์
แม่น้ำเปล่ายี่ห้อนี้ค่อนข้างดีนะครับมีผู้เล่นบาดเจ็บนี่เอาไปผสมพยาบาลได้ครับสปงสเปรย์นี่ไม่ต้องใช้นะครับ
อะไรก็ไม่รู้ กลายเป็น ที่รับอยู่เลยนะ
ใช้น้ำเปล่าพอนะครับ
แม่งแบบเป็นสไลด์ไปแล้วนี้เล่นแล้วไม่เล่นเลยจะเล่นบอลเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัส
บอลมืดไม่ดีแล้ว
ไปเทวี
บอลอยู่ที่
สนามสวนหลวงใช้เรื่องต่อไม่ได้แล้วบอกให้เลื่อนตายห่าเลย
ทีมนิพนธ์กรุ๊ปครับเปิดยาวเข้ามาโอ้โหยาวจริงๆครับยาวออกไปเลยครับ
ไม่รับ
โอ้
แค่มึงรับโทรศัพท์แล้วบอกกูเนี่ยว่าเออเป็นไรเนี่ย
แต่
แค่รับโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าเออได้ไม่ได้เหี้ยเป็นอะไรเป็นอะไร แค่รับโทรศัพท์เดี๋ยวมันเป็นเหี้ยอะไรกูอยากไอ้เหน่ง ไอ้เหี้ยที่เราโทรเราอยากจะรู้ว่า
บอลอยู่ที่ ศึกษาธิการครับ
เหี้ยเราก็ถามแค่รับแล้วบอกว่าเออไม่เรื่อง
ข้างข้างข้างเส้นข้างเส้น
เหี้ย
แล้วเมื่อกี้ที่คุยแล้วไม่ใช่หรอ
คุยแล้ว
คุยแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่นี่หรอกอยู่โต๊ะไอ้เหี้ย มันบอกว่าอะไร
เออโอเคไปแล้วเนี่ยไปเลยไปเลยไปเลยเนี่ย
แม่พอเจ๋งสับไก่จังหวะนี้ถ้าบอลหลุดบล็อกไปได้นี่
เหี้ย ไปเลยเหี้ยอะไรยังไม่เห็นเจอเลยสัตว์
มีโอกาสเลยครับ แต่มีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะครับ
อุตส่าห์บอกบ่ายสามบ่ายสามนะเตะ
อ๋อเจอมาแล้วใช่ไหม
แม่เป็นพี่นัทนะครับของทีม
เจอแล้วบอกว่าเตะ
อ๋อ
เล่นแบบ
โอ้โหนี่ครับ
เตะสี่โมงเย็นนะ
จังหวะโดนบอลอัดเข้าไปครับ
แล้วก็ว่าไง
บอกเออแล้วแล้วแล้วก็เดินออกไปกับตาชัยเออมันจะไปไหนเนี่ย
โอเคเพื่อน
สภาพนี้ไม่ได้
ไปว่านโคกเนี่ยไอ้สัตว์จะลงจะเตะบอลปะเนี่ยไปดิ
สิบนาทีได้อยู่ เดี๋ยวมันเจ็บ
แล้วกูก็เออกูก็เก็บขยะอยู่ตรงนั้นไงหน้าโรงเรียนตรงแขวนไง
อ๋ออยู่บ้าน
อืมตาชัยก็ไปตาม
ตามที่บ้าน
ลากกันไปเล่นกับลงถึงแม่ง บอกมึงจะไปเตะบอลปะเนี่ยไป
ถังเราไปไหน ถังน้ำเรา
ไปไปอย่างไวตอบอย่างไวไปอย่างไว
ถังน้ำเราไปไหน
นู่นอยู่นู่น
บอลอยู่ที่ศึกษาธิการครับครูสุประดิษฐ์มาที่ครูเป๋าครูเป๋าขวางสนามไปเอาแล้วครับครูเหินว่าไงครูเหินมาที่ครูเอ็มแม่ต่อบอลขึ้นมา
ตรงนั่งอ่ะ
แล้วยัดไปลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่ไหมเอ้าจะเตะเคลียร์กันมา บอลยาวอีกแล้วครับเอ็ม
อ้าว
เรียบร้อย
ยังไงลูกนี้
อ้าว
โอ้ ยต้องขอบคุณพื้นสนามตรงนั้นครับ แม่บอลกระดอนขึ้นสูงครับและลูกนี้ ถ้ายิงเข้าในพี่นัทก็คงจะนอนดีใจนะครับลูกนี้
เฮ้ยไม่เข้าอะ เข้าข้าง
เพราะเส้นยึดไปหมดแล้วครับตอนนี้
คนก็ยังพอสู้
ไม่รู้ว่าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันหรือเปล่าครับตอนนี้เห็นแต่ละคนแล้วนี่น่าลางานวันจันทร์มากเลยครับสภาพแต่ละคน บอลอยู่ที่ครูเป๋าครับตอนนี้ครูเป๋าอย่าหลงนะครับอย่าหลงว่าตัวเองเป็นผู้รักษาประตูนะครับครูเป๋านะครับ ยืนตัวสุดท้ายก็จริงนะครับ ตอนนี้เอาคูเหินขึ้นมาแล้วจังหวะนี้เอาบอลลงสวยงามครับและแม่ลูกนี้เกือบไปครับ ยังได้อยู่ครับแล้วยังไงแล้วเปิดย้อยย้อยแล้วผู้ทำตู้ขวาเอาไว้ได้ครับแม่แล้วเป็นบอลเร็วครับ เตะตรงนี้ เอาจังหวะนี้ว่าไงแม่ยังได้อยู่คูเป๋าแม่เอาสักอย่างนึงครับตรงนี้จะเอาข้อเท้าหรือเอาหน้าแข้งครับตรงนี้ในการเตะบอลนะครับ
อ้าว
แม่บอลกระดอนครับพิษเหลี่ยมครับ ช่วงท้ายแล้วครับผมเชื่อว่าผู้ตัดสินจะทดเวลาไม่น่าเกินสิบนาทีนะครับน่าจะได้อยู่นะครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับทีมยงยุทธการก่อสร้างนะครับแล้วก็ทีม เกาะหวายนะครับ
ว่าแล้ว แพ้เรื่องไปเลย
คู่นี้อาจจะตกลงกันเล่นทีมละห้าคนก็ได้ครับยกโกมาตรงเส้นกรอบเขตโทษนะครับ
เหมือนกันเว้ย
อยู่ไหนอะล่ะ
เออ
เร็วๆเขาเขาไอ้เหี้ยจะหมดแล้วเนี่ยเขารอมึงอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเป็นอย่างนี้สัตว์เอ้ย
เร็วๆดิมึงถึงบ้านมึงแทงนุกอยู่เนี่ย
เนี่ยพวกยิงยิงดีๆนะล็อก
โอ้
เออ
เว้ยเอ้ย
ตรงกลางขนาด
บอลอยู่ที่อ้าวยังได้อยู่ไหมตรงนี้อ้าว
จาน
เร็ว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 
ผู้ตัดสินบอกว่าไงครับบอลโดนมือนะครับ
ไอ้ วี อาร์
ภาษาอังกฤษก็ ball to hand นะครับ นี่นะครับ แม่ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกจุดโทษครับ
ถึงบ้าน
แต่ผมอยากรู้ว่าใครจะเป็นคนยิง
ไปตลาดไปคอนโดมา
ไปตลาดมาตลาดเนี่ย
<laughs>
ตลาดหรือเปล่า
ถ้าเป็นพอจ็อบนะผมบอกเลยลูกนี้เข้า
เข้าไหน
อ่า <laughs> อ่ามีไหมมีใครจะกล้าเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนต้องให้พอเจ๋งเนี่ยผมว่าแล้วเชียว
เอาเสียงโรงเรียนอะไร
เอาแล้วครับ
โรงเรียนอะไร
ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับพอเจ๋งครับเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับหกประตูต่อห้าครับแล้วก็เป็นแฮตทริกครับของพอเจ๋งครับวันนี้ยิงสาม
เวลามีน่ะ
เหลือเยอะ
ประตูครับ
เวลาเหลือเยอะป่ะ
ผู้รักษาประตูของทีมนิพนธ์กรุ๊ปเริ่มมองแล้วครับโอ้โหวันนี้ยิงกันไปสิบเอ็ดประตูแล้วครับสองทีม
เวลาอยู่มีป่ะน่ะ
คู่สามนี้ก็น่าจะยิงกันเยอะอยู่นะครับน่ายิงกันเยอะอยู่
ทำยาก
ยิงกันหน้าโรงพักท่าแดงครับหน้าแพปลานะครับ
บอลเด็กอยู่ไหนนะ
นี่ไงโทรตามนี่ไงแพรมาเนี่ยโทรตามเนี่ย
น่า น่าจะยิง <laughs> ยิงอยู่ร้านขายปลาเลยผมดูแล้วยิงที่ตลาดท่าแดงนะครับ
โทรตามนะ
ครับผม
เด็กดีมากเลย
แล้วนัดแจ้งเกิดเขาด้วย
และจังหวะนี้
เดี๋ยวก่อนปลากูจะเน่าใส่เกลือแป๊บนึง
ที่โรงเรียนนะ คล่อง
บอลอยู่ที่เอ้าศึกษาธิการตัดได้ว่าไงลูกนี้โอ้
แล้วปแบบ สิบสี่ปีอะ
ยเป็นลูกเตะมุมครับเอาแล้วครับเกือบไปครับ
ล็อก เนี่ย
โอ้โหตอนนี้
ได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้เลย
พวก สิบสี่ปีที่ผมเอาไปจากบางทีบอกโอ้โห เล่นได้ขนาดนี้
เอาแล้วครับตอนนี้อาจารย์กุ้งครับบอกว่า
บอกเราซ้อมเราเคี่ยวไว้
ทีมนิพนธ์กรุ๊ปครับเสียตู้อัดฉีดหนึ่งกลมครับ
เราไม่ได้ซ้อมแบบ
เสียตู้ได้ยินผมไลฟ์สดนะพี่
เล่นหรอกนะไม่ได้แปรบอล
ได้ยินตอนผมว่ามันนะ <laughs> ผมก็ลืมไปอ้าวทีมนิพนธ์กรุ๊ปครับได้ประตูเป็นเจ็ดประตูต่อห้าครับ โอ
อะไรของ
้ใครยิงครับเมื่อสักครู่ใครยิงครับเนี่ย ไม่ทัน